สวัสดีครับ วันอาทิตย์ที่ 12 มกราคม พบกันเหมือนเดิมกับครัวคุณเสริม Sunday ตอนนี้กลับมาแล้วที่นครปฐมนะครับ ได้มาคอนเทนต์ทำอาหารของเรานะครับ และวันนี้นำเสนอไส้อั่วครับ ไส้อั่วเป็นอะไรนะอาหารของทางภาคเหนือทำมาจากเนื้อหมูนะครับทำมาจากเนื้อหมู
อาหารภาคเหนือ
เดี๋ยวก็มาดูส่วนประกอบด้วยนะครับ
เออ
มาดูส่วนประกอบด้วย
ได้แล้วก็ย่าง
เอามาย่าง
ไฟให้หอม
ไฟให้หอมด้วยนะครับ ไส้อั่วนี่เป็นอาหารของทางเหนือนะครับ ที่เวลาจะกินไหนๆเนี่ยอร่อยเลยนะครับ ตอนนี้กำลังย่างอยู่นะครับกำลังย่างอยู่นะครับ
ย่างให้หอมหอม
ย่างให้หอมดีนะครับ เดี๋ยวก็ต้องใส่จานด้วยนะ
มันก็เหมือนไส้กรอกอีสานไส้กรอกอีสานจะออกเปรี้ยวอันนี้จะออกรสเผ็ด
ก็เรียกออกรสเผ็ดๆหน่อยนะครับ
ไส้กรอกอีสานไส้กรอกเหนือ
ไส้กรอกอีสานไส้กรอกเหนือ
ไส้กรอกฝรั่งก็มี
ไส้กรอกฝรั่งที่เขาเรียกอะไรนะ
แฮมเบอร์เกอร์อะไรพวกนี้
เขาเรียกอะไรนะ
ชีสอะไรพวกนี้
ชีส
ฝรั่งเรียกชีส
<coughs> เขาเรียกไส้อั่วเนี่ยไส้อั่ว
อันนี้ไส้อั่วภาษาเหนือ
ไอ้ไส้อั่วนี่เป็นภาษาเหนือที่เป็นไส้กรอกอีสานที่อร่อยมากนะครับ
ยืนถ่ายไกลๆหน่อยถ่ายมาส่องออกมาไกลๆ
มีส่วนประกอบคือเนื้อหมูนะครับ
เนื้อหมูสับผสมกับไอ้พริก
หมูสับผสมกับพริ
กับใบมะกรูด
กใบมะกรูด
แล้วก็ยัดเข้าไปในไส้
ยัดเข้าไปในไส้ด้วยนะครับ
ย่างไฟ
แล้วก็ไปย่างด้วยนะครับ
หอม
นี่ครับหอมความหอมอร่อยของไส้อั่วนี้ต้องถือว่า
เป็นอาหาร
เป็นอาหารเหนือ
ที่อร่อยมาก
อาหารเหนือที่อร่อยไม่ว่าจะ
ยากหน่อย
ย่างนะครับย่างไส้อั่วเป็นอาหารเหนือ ถ้าอีสานจะเรียกว่า ไส้กรอกอีสานนะครับ
ไส้กรอกชีส
ไส้กรอกชีส
ไส้อีสานแล้วไส้กรอกอีสาน
หรือ เรียกไส้กรอกอีสานหรือไส้กรอกชีสด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของเตาที่เราจะนำมาเสนอในวันนี้นะครับ นี่ ตอนนี้พ่อกำลังนั่งเปโยอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ นี่ได้สอนวิธีทำไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกอีสานไส้อั่วก็มีนะครับ หรือว่าไส้อั่วก็มี เป็นอาหารที่คาวเผ็ดอร่อยนะครับคาวเนี่ยเผ็ดอร่อยมากนะครับคุณผู้ชม นี่คือ การย่างที่อร่อยได้มีประโยชน์ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ถือว่าเป็นอาหารสิ่งหนึ่งที่ หลายคนเนี่ยช่วงนี้อากาศมันเริ่มหนาวแล้วนะครับเราก็ต้องดูแลหมั่นรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ไส้อั่วนะครับเป็นอาหารทางเหนือ อีสานนี่เขาเรียกว่าไส้กรอกอีสานนะครับ ใครที่ชื่นชอบ อาหารคาวแบบนี้นะครับ รับบรรยากาศลมหนาวแบบนี้นะครับหลังจากที่เราผ่านพ้นปีใหม่ไปหมาดๆแล้ว ไส้กรอกอีสาน หรือไส้อั่วอาหารเหนือนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ช่องธ.ล. Channel แห่งนี้นะครับ นี่นะครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับนี่คือไส้อั่วนะครับไส้อั่ว อาหารเหนือ ไส้กรอกอีสานเป็นอาหารที่อร่อยมากที่สุดเลยนะครับใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็พ่อเสริม ที่ช่องธ.ล. Channel แห่งนี้นะครับ ส่วนอาทิตย์หน้าจะเป็นอาหารไหนติดตามชมกันให้ดีครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ